แบบนี้ไม่เคยเห็น ไม่เคยกินมาก่อนเลย
ใช่ เพราะเราไม่มีสตางค์ซื้อ เนี่ยคงแพงมากสินะ
อย่าไปสนใจเลยว่าแพงหรือไม่แพง แบ่งกันกินนะ ถ้าไม่พอฉันจะไปเอามาให้อีก ที่บ้านนะยังมีอีกเยอะ
อืม ดีดีเอามาอีกก็ดีนะ อืม อืม อร่อยจริงๆด้วย
ใช่
อร่อยจริง
อร่อย
แตงโมรู้สึกดีใจและมีความสุข ที่เห็นเด็กชาวไร่กินขนมที่เธอเอามาให้อย่างเอร็ดอร่อย และแตงโมก็ขอตัวกลับ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ จะเอาอีกไหม จะเอามาให้อีก
โอ้ย โอ้ยพอแล้วล่ะ
เป็นไง
แค่นี้ก็ขอบใจมากแล้วที่เธอเอาขนมอร่อยๆมาให้เรากิน
ๆแล้วเธออะชื่ออะไรล่ะ
ฉันชื่อแตงโม
อ๋อฉันน่ะชื่อจุกและนี่ก็ชื่อเปีย
อืม เธอมีน้ำใจกับพวกเรา ขอให้เราตอบแทนเธอบ้างสิ
ไม่ต้องหรอก ฉันไปละ
เฮ้ยสมหวัง สมหวัง สมหวังอยู่ไหนสมหวัง โอ้ เฮ้ยสมหวังไปไหนแล้ว แมว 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 เฮ้ยตาอะไรวะ แมงมุมเปล่าวะ เฮ้ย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  กำลังโว้ยกำลังเฮ้ย เอาวะ เฮ้ย คางคกนี่หว่า อันนี้กบนี่หว่าเฮ้ยมันมีกบอ่ะ นี่กบนี่กบเห็นกบไหมนี่ มึงเห็นกบไหมน่ะ อ้าวกบหาย ตากบอยู่ไหนเมื่อกี้ นี่ไงเจอแล้ว โอ้ไฟอันนี้ส่องเจอกบเฉยเลย โอ้ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับ ไปแล้วนู่น คนเห็นกบไหมนะ แสงไฟจาก แฟลชมันสามารถเห็นตากบได้นะครับ ตาเปล่ามองไม่ค่อยชัดนะ แต่ในกล้องมองเห็นตาเลย